เออดีละดีละ Action 안녕 안녕 ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปพัทยา และสมาชิกคนที่หนึ่ง คนที่สอง
ลุงค่ะ
พี่นนท์ แล้วก็
คนที่สาม
ลุง แล้วก็ ป้า
เก๋จ้า
แล้วก็
มา
เจอกันที่เมืองซุยชลบุรี
ตาดำไปนะครับ
เฮ้ย bro สายา
เท่อะทุกคน ข้างหลังก็เท่อะ เออ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงร้านที่เราเคยมาแล้วนะคะ ชื่อว่าอ่าวนาเกลือนาเกลือซีฟู้ด
ซูมให้ดูน้องเป็ดน้ำ
เฮ้ยเราเหลืออะไรอีกอะ
เร็ว
หนึ่งสองสามไป
ใครมาเลยนะ ว่าจะมีอยู่คนหนึ่ง
อุ้ยดีมาก
เขาเป็นแบบเขา
มันใจมันอยากสีผสมอาหารพี่บูลลี่วีพัน
ทุกคนคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปตลาดนะคะ แต่ว่าเราวนมา8รอบแล้วค่ะทุกคน
ร้านเหรอเนี่ยที่ร้านทอง
เฮ้ยมาผิดร้าน
ขอโทษนะ
พี่หนูขอโทษพี่ถอยหน่อยถอยหน่อย
ขอโทษนะเพ
นี่
นี่
ตรงซ้ายเนี่ย
เนี่ย
พี่จะแบบซ้ายตลอด
นี่ไงก็ซ้ายนี่ก็ตรงมาเนี่ยอยู่อย่างเงี้ย
ถึงตลาดแล้วทุกคน
เอาซ้าย
เย้
เหนื่อยเลี้ยวซ้ายเข้าที่จอดรถ
นี่นะคะ ตลาดนาเกลือนะคะ วันนี้เราจะมาช็อปของทะเลกัน
ใช่ไปกัน
นะคะตึกจอดรถนะคะทุกคน ใช้ได้ว่าง
โอเคเขาจอด โอเคเขาจอด
นี่ถึงแล้ว เย้ ทุกคนเราจะมาที่ตลาดสดนะคะ
อาคารจอดรถครับจอดฟรี
อ๋อ
พี่น้องคือรู้ใจคนรักที่สุดในชีวิตเขารู้
โอเค
พี่
ไม่คนรักคนที่เขาหัวปักหัวปั๊มอ่ะเขาจะรักเรามากขึ้นงงหัวไม่ขึ้นถ้าเขามาจอดฟรี
พี่จอดฟรีเหรอ
เขาจะรักมากเลย
ฮัลโหล
ครับผม
นัมเบอร์หนึ่งจอดฟรีค่ะ
ครับครับผม
พี่ที่นี่จอดฟรีค่ะ
จอดฟรีในหัวใจด้วยจอดในหัวใจได้
เอ้ย
เขาว่า I love you
โอ้ย
พี่ที่นี่จอดฟรี I love you ค่ะ เอาเรื่อง
ซื้ออะไรคะ วันนี้จะมาช็อปอะไรคะกุ้ง อุ้ยดีดอกเออ ตลาดนี้นะคะ ของเยอะมาก เออ
ไปก็คือเหลือหนูคนเดียวแล้วค่ะ
เนาะแต่ว่านี่เขาเผาให้นะ
มีไม่เยอะ
นี่เราซื้อเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะมาเผากุ้งกันนะคะ ก็เดินตรงมาที่ร้านของพี่นนท์ จะถึงร้านที่เผาแล้ว
เอ้ยเอาละละแล้วเหลือ ไม่เอาไม่เอา เอาละเอาหน่อย
นี่บอก
เฮ้ยเราออกเพราะเราขาวอย่ามานะ
ใช่ อ่ะ
ขาวดำเท่ากันแล้วมาออก
อะไร เข้ากันได้ไงเข้ากันได้ไง
ออกไปดู
เข้ากันได้
ใคร
ไม่ใช่แล้ว
อย่างนี้มันไม่เหมือนใครอ่ะ
ไม่ใช่แล้วแหม
ไปเลย
ทำเนียน
ออก
ไปดู
ไปเลยเราอะ
ไม่ทำอย่างนี้ให้ออก
สามคนสามคนไปเลย
ใครในบ้านถ้าสุดไปดู
วัดกันเลยวัดกันเลยวัดกันเลยเอามาวัด
เนี้ย
อะไรอ่ะ
ออกอ่ะจบที่กู เราจะไปดูกันนะคะทุกคน จะเป็นผมหรือไม่ ไม่ใช่ผม หวยไม่ได้ออกที่ผมนะคะทุกคน เห็นกูปะวะ คงเห็นละมั้ง
เล่นกันใหม่
จับไม้สั้นไม้ยาว
เออ
รอบต่อไปจับไม้สั้นไม้ยาวมา
เล่นมา
นี่คือทำอะไรอีก
แต่ไม่ใช่ยาว
เร็ว
รู้เลยวางแผน
ไม่ไม่เล่นก่อนคอนเทนต์เราคอนเทนต์
ได้มาเดี๋ยวรู้
แต่การคือเอานิ้วก้อย เอานิ้วก้อยออกมาใครสั้นสุดไป
ยาวสุด
ออกกันยาวเลย
ยาวสุดยาวสุดยาวสุด
ไอ้ซ่าไม่ยาวไอ้ซ่าสุดไป
ยาว
นี่นะคะทุกคน จริง เราได้ไงอ่ะ โอ้ ทุกคนไม่นอนทำกระเป๋าตังค์พี่
ไปไหนขวา
นี่นะคะ ถึงหมู่บ้านแล้วนะคะ ใช่หรือเปล่า ใช่ไหมจ๊ะวนมา8 วันอีกแล้วนะคะ ทุกคนอุ้ย
ไม่ใช่เราสิวะ
จริง9อุ้ยสวยนะคะทุกคนอันนี้คือบ้านพูลวิลล่าที่พัทยาเด้อค่ะ เฮ้ยน่าจะใช่เพราะว่าทรงเหมือนที่เราดูมา
ที่แปลว่า
นี่นะคะถึงแล้วนะคะ บ้านพูลวิลล่า number 9 เดี๋ยวเรามาดู 9 นี่นะคะน้องพลอยจะพาทัวร์นะคะ home tour
โซนแรกจะเป็นโซนนั่งเล่นนะคะจะมีโต๊ะโชว์โต๊ะพู
นี่
เป็นโซนครัว
ครัวของเราค่ะท่านผู้ชม ไหนคะที่ห้องเราจะต้องนอนกันใช่ไหม4 คน อ้าวมัน นี่สระว่ายน้ำอยู่ตรงหน้าบ้านเราเลย
มาก
ต่อไป เรามานั่งดูทีวีกันตรงนี้นะคะทุกคนของชายแท้นะคะ
ชายแท้หนึ่ง ห้องชายแท้หนึ่ง
ชายแท้หนึ่งนะคะมีค่ะแล้วก็ต่อไปตรงนี้ก็จะมีระเบียงด้วยนะคะ ออกไปนั่งกินข้าวกัน นี่อีกห้องนึงนะคะ ห้องนี้มีห้องน้ำในตัวเหมือนกัน นี่นะคะ ตรงข้ามบ้านเรา เจบอทำอะไรคะเนี่ย หอมยั่วไปหมดเลยนะคะ
น้ำพอแล้ว
พลอยทำปากอย่างนี้
บ้างแล้วกันบ้างแล้วกันบ้าง
หมอบ
โป้งช่วยหน่อย
หมอบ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 จะหามากหมอบจะหามาก หมอบหมอบ พี่นนท์ไป
อย่าเข้ามาลูกบาร์บีคิวฉัน
ไปทหารเรือ ไปทหารเรือมาเร็วไป
เรือข้ามเรือข้ามเรือ
ไปดิทหารเรือ ทหารเรือ พี่นนท์เร็ว ระเบิดมา
ไม่เหนื่อยเหรอ คุณคน
ทหารเรือ
พี่แทนต้องนี่ก่อนพี่แทนต้องทำท่าทีพอไม่พี่กิ๊ฟแทนไปหมอบหนึ่งสองสามไป มา ไม่ได้มา จะโดดแล้วเร็วไม่สวย พี่มาดูนะ หมอบตรงนู้นสิ
มาเร็วเร็วเร็ว
หมอบตรงนู้นสิ
มาแล้วเร็ว พี่นนท์ไประเบิดมาระเบิด มาระเบิด ไปใส่ไม่ทันทำไมทำไม ทำไม ไปรอบตกกันนอนใหม่เงี้ย เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาท่าแบบกระโดดใหม่ หนึ่งสอง โอเค ready go ทำอะไรกันคะ ทำอะไรกันคะ
มาเล่นน้ำค่ะ เย้
มาทำไม
มาเล่นน้ำไป หนึ่ง ไป ว่างไป โอ้ว่ายยาวไปดิกล้าลงน้ำ
โอ้โห หนึ่งสองสาม
เจ้างูเจ้างูเจ้าลูกพี่ลูกพี่ก่อน แย่ แม่มึงกูลงคนเดียวเลย เมื่อคุณเม็ด ไอ้เหี้ยนี่มันลงแก้วมังกรชัด กูไม่เลย ไม่ไม่ไม่จับมือไม่ได้ผล
หนึ่งสองสาม
ไม่
เอาจริงนะใครไม่เอาคนใดแพ้นะจะถ่ายใต้ล่างนะเอากูแพ้ก็ได้ หนึ่งสองสาม กดนะจริงไหมกดเลยนะหนึ่งสองสาม two three
สองว่ายจริงแต่พี่นนท์พอโดดลงมาเสร็จว่ายต่อก่อนจะเก็บฟุตใต้น้ำด้วยหมายถึงว่าจะได้เห็นว่าไง one two three
ต้องอยู่นี้นี่หว่า
สองสาม
กระโดดลงกระโดดลง
หนึ่งสอง สาม
เอาจริงนะจริงนะ เดี๋ยวนะ มันต้องมีคนกดแน่เลยว่ะ ตรงกลางด้วย
ลงแล้วขึ้นนะ
หนึ่งสองสาม ว่ายไอ้หนุ่ม เก็บฟุตนะ สองสามหนึ่ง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 สองสาม
ไปกันแล้วแม่
เดี๋ยวใจเย็น อีกแล้วเหรอ
เจอแล้วอันนี้คืออะไร
คอนเทนต์หาจุกนะคะ
วันนี้นะคะเรา
ไม่ใส่ข้างเดียวแล้วมันจะมาได้ พี่กิ๊ฟกางเกงหรือเปล่ามันเหน็บอยู่ที่กางเกงเปล่าลองจับดูดิ ทุกคนฉันเจอที่แปะจุกแล้ว
ตรงนี้
แม่ถอดไปถอดคอยเดินไม่ใช่
กลับมามันมีเลย
มันอยู่ตัวไปจริง
ขอโทษพี่ ไม่อยู่ตรงไหนมาวะ
แทงหูไหมครับ จะแทงหูหรือจะแทงผมก็ว่าไปครับ
เท่าไรก็ให้ไป
เปิดหน้าให้หน่อยนะ
ลงแล้วกินข้าวเถอะไปตั้งวงตั้งวงไปตั้งวงอ้าวตั้งวง โอ้ยน้า ดวงเดือนเอ้ยหาไม่ได้แหละ
แต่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 
แต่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 
แต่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 
แต่
มื้อนี้ของเรา นี่
รอประทานเนาะ
นี่
เฮ้ยมันมีคนมาข้างนอก
ของพี่แคนหรือเปล่า
ขอหน่อย
ทุกคนเราจะมาเล่นเกมค่ำคืนนี้ก็คือเป็นเกมขวดเราจะเอาออกแล้วก็คนที่เป็นหลักต้องไปหลบอยู่แล้วก็มาตีขวด
โอ้ยทำหน้าที่อยู่
เออได้อ่ะ
ไม่ เป็นเลยออกแบบไปเลย
เขา
บอกว่าแปะออก
ไปเลย
ไปเลยเขาบอกว่าแปะออก
ไปเลย
ไปเลยไปเลยเข้าร้านเลยนะ20ไปเลย
อยู่
ในนี้แล้วจะออกไปยังไงไม่หยุดประตูเออ
หนึ่งสิ
แค่หายใจเหมือนเสียงนกหวีดแหละ การขามการขาม เล่นอะไรนะมันจะเริ่มปวดเยี่ยว พอมันตื่นเต้น เฮ้ย พี่เอ แล้วมันจะมีพี่ตุ้ยแถวนี้ป่ะ อะไรคืออะไรประตูอยู่ไหนวะ ใครอ่ะ ไม่ไหวแล้วอ้าวเลยไม่โดนเหรอ
ไม่โดนเป็น
แต่ว่าไม่โดนเป็นไงอ่ะ ไม่โดนเป็นไง
ไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไรแต่ไอ้แบงค์เอามาพูดเลยถ้ามีคนออกเสียงถ้าใครออกเสียงคือแพ้ไอ้แบงค์ก็เป็น
พี่ นี่มันงอ
สวัสดีครับ
พี่มันงอมันงอ
ไว้นี่ หาหน้าที่
สาว
ตัวจริง
บทลงโทษค่ะ
ไอ้แบงค์โดนเนี่ยพี่ตุ้ยเลย เขาอยู่อย่างเงี้ยเขาปิด
กูไม่ได้กูไม่กล้ามอง
อยู่อย่างเงี้ยหนูอยู่เห็นทุกอย่างเลยหนูเห็นไม่เห็น
ไม่ไม่แค่อะไรเงี้ย
หยุดโกโกวาโกชิสักทีนะ โอ้จะชอบมันดึกแค่นี้คงนอนไม่หลับ โอ้ยปวดตดจังเลย แปะ
เลย เอออยากตีคนอื่นก็ไม่บอก ตอนนี้ไปเข้าไปในห้องน้ำแล้วอะ น้ำหนักถึง50เชี่ยอะไรวะ เฮ้ย ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ
เขาเปลี่ยนประตูไปข้างนอกกันหรือเปล่าเนี่ย แหมทำเงียบโถ่ อย่างเงียบฉี่เลยนะ โอ้โห ขอจับมัน
ฟังเลยนะ ไม่หัวเราะแต่ก่อนอยู่ข้างหลังคนก็หัวเราะอยู่อย่างนี้
คนเป็นอะมันจะได้ยินเสียงชัดมากเลย
ในห้องน้ำในห้องน้ำในห้องน้ำไหม
เป็นรับพัสดุด้วยครับ ได้ยินเสียงกอล์ฟอ่ะคนแก่ชัวร์
โดนแล้วไอ้แบงค์โดน
Hello. How you today? Can I find you? No. Go down. Come on, it's good. Me amo. Come on, sir. Hello. 你好。你要我吗？我吗？我吗？พี่กิฟอยู่ไหนพี่กิฟอยู่ไหน อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้าไม่อยู่ ใครอ่ะ
เชียเดินลั่นมาเลย
คนเดิม คนเดิมเลย
เอาข้างนอกไม่ใช่เหรอ พี่พาย
มึงสองคนไปอยู่ใต้กูว่าใคร
ไป
ไม่มีที่ให้กูก็แล้วแต่เนี่ยจริงมันไม่มีที่แล้วอะมันหมดแล้วอะ
ตกบันไดไหม หยอกหยอกไป
ปิดประตูปิดประตูก่อน
หยอกหยอกไป
ปิดประตูปิดประตูก่อน ปิด
ไปดีบอบอบออยู่นี่ไงอยู่นี่ไง อยู่นี่ไง อยู่นี่ไงฉันได้ยินเสียงเธอ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ไปอยู่ที่ไหนนะฮัลโหลฮัลโหล ไม่มีแรงสายฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไม่มีแรงสาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มี
นี่ตอนแรก
ฉันขยับแต่ฉันอยู่ที่เดิมค่ะ
ไม่ต่อไปจะเอาขยับหรือไม่ขยับไม่ขยับ
ขยับได้แต่ห้ามอยู่ที่แต่ต้องอยู่ที่เดิม
มันไม่มีที่ซ่อนอันเนี้ย
ไม่
ห้องเนี้ยโคตรไม่มีที่ซ่อนเลยอะ
เจอแน่
ไปไหนอะ กูจะทำเป็นพม่าลำขวานเลยค่ะดู อุ้ย สัมผัสเป็นมือตัวเองดิ จอ นี่ แค่ถามดูสิ เฮ้ยอย่าหนีเด้ โอ้โห องศาหมอน นี่กูไล่ไปทั้งมาลำขวานเลยมึง ขับอะไรเหรอ เหี้ย ใครวะ
อันนี้ก็เป็นเหรอ
โดนถาม
ว่า
เดี๋ยวพี่ตันไทยเดี๋ยวได้ได้ไงวะ ได้แล้วพี่คิดได้เหรอ ไม่ใช่แล้ว
ไปแล้ว ตัดสายกันได้เร็ว
แล้วถ้าพี่ตีโดนพี่จะได้กิน
เอ้ยเดินได้ตัดสาย
พี่ตีโดนพี่ได้กินด้วย
ไม่ได้
เร็วไปเร็ว
เมาแต่ยังรู้ว่าโดนโกง
ที่เดียวกันเลย
เฮ้ยไม่แผนของเราคือเดี๋ยวเราจะเอาขวดออกไปไม่ใช่
เร็วเร็วเร็วใจได้วะถามหน่อยดิไว้ใจได้
ดูวิ่งตามเข้าไป
แล้วแม่ดูดิดูดิออกได้มาเนี่ย ดูสำรวจก่อน
ใครว่าจะมีหน้าต่างได้ใครวะ
สำรวจก่อน แม่งกงคู่อะชิบหายหา หมดเลย
ไป
สำรวจก่อน พร้อมยัง
รอบนี้ก็ต้องถ่ายแล้วนับถึง30ได้ป่ะพี่
30เลยเหรอ
พี่มันแอบไปได้แล้วพี่มันไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
ห้องน้ำก่อน
เฮ้ยพี่กินหมดลงโทษหรือยังอ่ะ
ยัง
นะ
ไอ้ที่คนอื่นยังไม่กินเลย
อะไรพี่กินเขากินกันทุกคนค่ะ
กินอะไร
ไวน่ะ
5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 20 30เฮ้ยเปิดไฟดิมืด
อเมซอนโดนทีเดียวที่โพไซดอนเมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เราก็เมาก็
นี่นะคะ เรากำลังจะมาคาเฟ่ Black Forest นะคะ ซึ่งอยู่ติดกับบ้านเราเลยนะคะ ที่เรามาพัก
เฮ้ยเหมือนมากมันของจริงสุดเลยอะ
เราท
ไงล่ะ อันนี้แปลกใหม่
ำเลิศเลิศ ไปได้สองทางหรือเปล่า ไปได้สองทางหรือเปล่า
อยากไปแบบเวทมนต์หรืออยากไปแบบธรรมดาเนาะ
นี่ มีส่วน Thank you ค่ะเทยี กลับแล้ว